กูอยากกินเป็ดน้อยมึงว่ะ
กูก็อยากกินเจ้าเป็นแมนของมึงเหมือนกัน เรามาแข่งกัน ใครกดหมดก่อนอ่ะเป็นคนชนะ 3 2 1 Go!
นี่ เยลลี่ลูกตามังกร
แต่เสียดายว่ะร้านเจตุ๊กอ่ะให้แค่นี้เอง
แต่ก็ยังดีนะเว้ยที่เขาให้ซื้อลูก limited ได้อีกคนละลูกอ่ะนี่เยลลี่ลูกตาตะแมน
นี่เยลลี่ลูกตาเป็ดน้อย
กูอยากกินเป็ดน้อยมึงว่ะ
กูก็อยากกินเจ้าเป็นแมนของมึงเหมือนกันเรามาแลกกันไหม
ไม่ได้กูอ่ะอยากกินเยลลี่ลูกตาเป็ดน้อยนะแต่กูก็อยากกินเยลลี่ลูกตาตะแมนเหมือนกันน่ะแลกไม่ได้เหรอ
อย่างนี้เราก็ต้องมาเสี่ยงกันสักหน่อยแล้ว เอางี้เรามาเป่ายิงฉุบกันไหมใครชนะได้เยลลี่ลูกตา
ได้
มายังยิงเจ้าปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิง โอ้ยชนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่ได้เป็ดน้อยวะ
มาเกมต่อไปกันเถอะนี่ Pop it เรามาแข่งกันใครกดหมดก่อนอ่ะเป็นคนชนะแต่มีข้อแม้ด้วยต้องกดทีละอันเท่านั้น
มาดิ
มา
เอ้ยกูเอานี่แหละ มา
3 2 1 Go! ทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยเสร็จแล้วเฮ้ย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 ไม่ได้เป็ดน้อยอีกแล้ว
ดูของมึงกับของกูมันต่างกันอ่ะมันเห็นไหมของกูเนี่ยมีตั้งเยอะ
เอ้าก็มึงเอามาให้กูแข่งเองอ่ะโอ้ไม่ได้
มึงโกงอ่ะ
จอก เจ้าอะไรมาก็แพ้อยู่ดีแหละไอ้กระจอก
เกมต่อไปมา
อะไรวะ
นี่ตะปูปีศาจเกมเนี้ยมันต้องเดิมพันด้วยชีวิต มึงกล้าเล่นหรือเปล่าไอ้ขี้เก๊กปอดแหก
มันเล่นยังไงวะ
เดี๋ยวกูจะทำให้ดู เอามือมา อย่างเงี้ยเนาะตะปูทิ่มไป
เออ
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5นี่คือ1รอบเรามาแข่งกัน3รอบใครไวกว่าเป็นคนชนะ
ก็มาดิวะ
เอาไป
มา
มึงพร้อมหรือยัง
มา
3 2 1ไป
อ้า
ตะปูตำนิ้วเลยเหรอวะ ทำไมมึงไม่ ไม่ระวังเลยเนี่ย ทำไงดีวะ แข็งใจไว้
เฮ้ยทำอะไรกันนะ
พี่ชาร์ปไอ้โดนตะปูทิ่มมา
เป็นอะไรกันอย่างนี้เนี่ย
มันไม่ระวังเหรอพี่
เอาไปโรงพยาบาลก่อนดีไหมไป
ไปไป
โอ้ย